ทุกคนในชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พนาวันจิตสมุทรบรรณาธิการข่าว รัชดาตรงดี และสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
คนไทยการไม่ตก เคร่งครัดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดบันทึกก่อนเข้าหรือออกจากร้านค้า อาคารและสถานที่ หากเกิดอาการป่วย มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่รู้รส ไม่รับกลิ่น โปรดรีบพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
ด้วยความมุ่งมั่นแม้ในช่วงเวลาที่ท้าทาย ปตท.ยังคงไม่หยุดการพัฒนาธุรกิจควบคู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย วันนี้อีกครั้งกับบทพิสูจน์การยอมรับในระดับโลก ปตท.รักษาสถานะการเป็นสมาชิกในดัชนีความยั่งยืน ดี เจ เอส ไอ ต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า ต่อยอดความสำเร็จสู่อนาคตที่ยั่งยืนเพื่อสังคมไทยก้าวไปพร้อมกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
เปิดพื้นที่การเรียนรู้แบบตลอดวิชา ตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทั้งพรีดีกรี ปริญญาตรี และปริญญาใบที่สอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ หรือสมัครออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนที่รามคำแหง เลือกเรียนได้ในแบบคุณ
ปกป้องทุกสมรรถนะในการขับขี่ หล่อลื่นเครื่องยนต์ทุกขณะ ด้วยคุณภาพที่คิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย ออดาร์เอ็กซ์ตร้า hair tonic และแชมพูสูตรใหม่ ช่วยลดผมบาง ผมขาด หลุดร่วงง่าย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะกลับมาติดตามประเด็นของโควิด สิบเก้า กันนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับวัคซีนครับมีการเปิดเผยผลการทดสอบทางคลินิกเฟสที่สามของวัคซีนตัวที่สามออกมาแล้วครับนั่นก็คือวัคซีนที่พัฒนาขึ้นโดยมหาวิทยาลัยอ็อกซ์ฟอร์ดกับบริษัทแอสตราเซเนกาของอังกฤษนะครับซึ่งเป็นแบบที่เขาเรียกว่าเอาไวรัสจริงมาทำให้สิ้นฤทธิ์นะครับเป็นการดัดแปลงมาจากไวรัสที่ทำให้เกิดไข้หวัดในลิงชิมแปนซีแล้วก็เอามาผสมนะครับกับสารพันธุกรรม ของเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เอาไปฉีดใส่ร่างกายของมนุษย์เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกัน เรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถ นะต่อกรกับไวรัสโควิด สิบเก้า ของจริงได้ถ้าเกิดไปเจอการติดเชื้อในอนาคตนะครับสำหรับตัว วัคซีนนี้นะครับของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับไม่เหมือนกับสองตัวก่อนหน้าที่มีการเปิดเผยผลการทดสอบคลินิกในเฟสที่สามเบื้องต้นนี่นะครับของทั้งบริษัทไฟเซอร์แล้วก็บริษัท โมเดอร์นานะครับคือสองตัวก่อนหน้านี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับคือเป็นการใช้โปรตีนสังเคราะห์ไปเลียนแบบส่วนหนามหรือว่าส่วนมงกุฎที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ โคโรนาไวรัสเนี่ยไปกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์โดยที่ไม่ได้ใช้ไวรัสจริงเลยนี่คือความต่างนะฮะ สองตัวแรกนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอันนี้ใช้ นะครับเป็นการสังเคราะห์โปรตีนเลียนแบบไม่ได้ใช้ไวรัสจริงในขณะที่ของออกซฟอร์ดกับแอสตราเซเนกาของอังกฤษอันนี้เอาไวรัสจริงมาทำให้สิ้นฤทธิ์นะครับสำหรับวัคซีนตัวนี้ ถ้าพูดชื่อมาเทียบกับทั้งสามบริษัทนะครับตัวของออกซฟอร์ดผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็คนไทยได้ยินชื่อกันบ่อยที่สุดถามว่าทำไมก็เพราะว่าวัคซีนตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ทางกระทรวงสาธารณสุขของไทย สั่งซื้อล่วงหน้าไปแล้วใช้งบประมาณนะครับ หกพัน ล้านบาทด้วยกันไปจองซื้อวัคซีน ยี่สิบหก ล้านโดส หนึ่งคนใช้สองโดสนั่นคือ สามารถใช้กับคนไทยได้เฉพาะล็อตนี้นะครับ สิบสาม ล้านคนคิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วทั้งประเทศไทยโดยงบประมาณนี้นะครับก็ครอบคลุมทั้งเรื่องของวัคซีนเรื่องการดำเนินการแล้วก็การเก็บรักษาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้วัคซีนแล้วก็จะต้องฉีดทันทีไหนจะต้องเก็บรักษาไหนจะต้องขนส่งอีกนะครับงบประมาณก็เลยอาจจะไม่ได้วัดกันเฉพาะราคาของวัคซีนอย่างเดียวแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ครับที่มีการเปิดเผยผลการทดสอบเบื้องต้นของวัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดเนี่ยนะฮะ ผลการทดสอบที่ออกมาฮะประสิทธิภาพของวัคซีนกลับอยู่ที่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับในขณะที่สองตัวก่อนหน้าของไฟเซอร์นะครับตอนแรกบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็บอกว่ามีการไปตรวจสอบเพิ่มนะครับขึ้นมาเป็นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ของโมเดอร์นาครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวแรกเนี่ย เก้าสิบ up ทั้งคู่พอมาเป็นตัวของอ็อกซ์ฟอร์ดอยู่ที่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหลายคนก็มองว่าตัวเลขแบบนี้มันน่าผิดหวังหรือเปล่านะครับทำให้ปรากฏว่า ราคาหุ้นครับของบริษัท แอสตราเซเนกา นั้นปรับตัวลดลงทันทีเลยนะฮะเป็นมูลค่าการซื้อขายในราคาที่ต่ำที่สุดเลยนะครั้งหนึ่งในรอบปีนี้ของบริษัท แอสตราเซเนกา แต่เอาเข้าจริง วัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดก็ยังมีประสิทธิภาพดีกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปซะอีกที่ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีอีกหลายเรื่องหลายประเด็นที่จริงๆทำให้วัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดน่าสนใจแล้วก็ดีกว่าวัคซีนของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าวัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดนั้นน่าสนใจยังไงแล้วเดี๋ยวคนไทยนะครับจะได้ใช้กันเมื่อไหร่กันแน่ มาดูผลการทดสอบกันก่อนครับผลการทดสอบที่บอกว่าเป็นทางคลินิกในเฟสที่สาม นะพูดง่ายๆคือเป็นการทดสอบในวงกว้างครับต้องมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มตัวอย่างอาสาสมัครหลายหมื่นคน แล้วก็ต้องกระจายการทดสอบอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก ที่เรียกว่าเป็นผลเบื้องต้นเพราะว่ารายงานฉบับเต็มยังไม่ออกการทดสอบจริงๆก็ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นแค่ผลเบื้องต้นเท่านั้นไปเอามาจากสองประเทศหลักครับหนึ่งก็คืออังกฤษสองก็คือบราซิล กลุ่มตัวอย่างครับมีอยู่จำนวน สองหมื่นสามพัน คน ในจำนวนนี้นะครับได้วัคซีนจริงๆแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คน ในขณะที่ที่เหลือนั้นได้เป็นวัคซีนของปลอมนะครับการทดสอบที่ดีต้องให้ทั้งของจริงของปลอมโดยที่อาสาสมัครไม่มีทางล่วงรู้ว่าตัวเองได้ของจริงหรือของปลอมกันแน่เพื่อเป็นการทดสอบนะหาประสิทธิภาพของวัคซีนจริงๆไม่ได้เกิดจากการอุปทานไปเอง ในจำนวนคนที่ได้วัคซีนไปทั้งหมดของจริงเนี่ยนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คนนะครับมีแค่ นะฮะสามสิบคนเท่านั้นเอง สามสิบคนนะครับที่มีการติดเชื้อขึ้นถึงแม้ว่าจะได้วัคซีนไปแล้วนั่นคือวัคซีนในกลุ่มคนสามสิบคนนี้ไม่มีผลครับเจอไวรัสโคโรนาก็ยังคงติดเชื้อ ในขณะที่กลุ่มที่ได้วัคซีนหลอกนะครับที่เหลือนะฮะมีอยู่หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งคนที่ติดเชื้อในภายหลังนะครับนั่นก็คือจาก สองหมื่นสามพัน คนติดเชื้อจริงๆในภายหลังแค่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนเท่านั้นเองนะครับคือจะไปบังคับให้อาสาสมัครคนโน้นคนนั้นคนนี้เนี่ยไปติดเชื้อคงไม่ได้นะฮะอาจจะต้องฉีดวัคซีนทั้งของจริงของปลอมไปก่อน แล้ว อาจจะรอให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นตามธรรมชาติถ้าติดเชื้อเมื่อไหร่ก็เข้าสู่การเก็บข้อมูลเพื่อมาวัดประสิทธิภาพของวัคซีนต่อไปนั่นเองนะครับที่บอกว่าความสำเร็จนะครับประสิทธิภาพของวัคซีนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ถ้าไปแบ่งลึกๆแล้ว สามารถแบ่งได้สองตัวเลขนะครับเพราะการทดสอบฉีดวัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดนั้น แบ่งเป็นสองแบบครับแบบที่หนึ่งคือทดสอบแบบที่เราเข้าใจกันก็คือฉีดสองโดสเต็มๆสองเข็มนะครับเข็มหนึ่งฉีดก่อนจากนั้นเว้นอีกประมาณสี่สัปดาห์แล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่ง แต่ปรากฏว่าในการทดสอบครับมีการใช้อีกแบบหนึ่งด้วยคือ ตอนแรกเลยฉีดแค่ครึ่งเข็ม หลังจากนั้นผ่านไปสี่สัปดาห์ถึงจะฉีดเต็มเข็มนั่นคือ รวมไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฉีดไปแค่เข็มครึ่ง ไม่ได้สองเข็มเต็มนะฮะกลายเป็นว่าที่ฉีดสองเข็มเต็มนั้น ประสิทธิภาพอยู่แค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่คนที่เขาฉีดนะฮะเข็มครึ่งคือ ครั้งแรกครึ่งเข็มครั้งที่สองหนึ่งเข็มเต็มเนี่ย ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยในจำนวนนี้คนที่ฉีดครึ่งเข็มแล้วก็หนึ่งเข็มเต็มทีหลังเนี่ยมีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย กับอีก สี่สิบเอ็ด กลุ่มตัวอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นพอมันมีตัวเลขต่างกันแบบนี้นะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเอามาถัวเฉลี่ยกัน คนส่วนใหญ่ในการทดสอบนะครับเขาได้สองโดสเต็มๆสองเข็มเต็มๆไปมากกว่า ค่าเฉลี่ยของหกสิบสองก็เลยไปมากกว่าเก้าสิบถัวออกมาก็เลยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอหลายคนนะครับได้ยินข่าวตอนแรกบอกว่าเอ้ยทำไมความสำเร็จเนี่ยมันอยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางบริษัท แอสตราเซเนกา ก็เลยพลิกประเด็นฮะพยายามชูตัวเลข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คนรู้สึกว่า วัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็กลายเป็นข่าวดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าของไฟเซอร์หรือว่ากว่าของโมเดอร์นาแต่อย่างใดนะครับทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่า ทำไมการทดสอบ ถึงต่างจากคนอื่น ปกติการทดสอบทั่วไปเขาก็จะใช้ปริมาณเท่าๆกันทุกคนคือสองเข็มสองโดสทำไมกรณีของอ็อกซ์ฟอร์ดถึงคิดอุตริไปฉีดแค่เข็มครึ่งเนี่ยนะฮะคือเรื่องของเรื่องนักวิทยาศาสตร์ที่เขาอยู่เบื้องหลังการทดสอบเขาบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญล้วนๆเลยนะฮะ เรื่องบังเอิญนี้ก็มีอยู่ว่าตอนประมาณสักเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตอนแรกเริ่มทางบริษัท แอสตราเซเนกา เขาก็พัฒนาวัคซีนของตัวเองขึ้นมาก่อน จากนั้นพอไปถึงเดือนเมษายนก็ไปจับไม้จับมือเป็นพันธมิตรกับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด จากนั้น กลุ่มตัวอย่างบางกลุ่มเนี่ยกลายเป็นว่าพอได้รับการฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมีผลข้างเคียงที่น้อยกว่าปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นอาการอ่อนเพลียอาการปวดหัวหรือว่าอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆ ก็เลยไปดูว่าทำไมกลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างถึงมีอาการข้างเคียงที่น้อยกว่าปกติกลายเป็นว่าพอไปตรวจดูเกิดความผิดพลาด มี error เกิดขึ้นคือกลุ่มดังกล่าวนี้ ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแค่ครึ่งโดสครึ่งเข็ม แล้วตอนหลังเนี่ยถึงจะได้ฉีดหนึ่งเข็มเต็มพอไปตรวจสอบประสิทธิภาพกลับดีกว่าซะอย่างนั้นฮะ อย่างที่บอกไปคือประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนะทางกลุ่มนักวิจัยเนี่ยก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแบ่งเป็นสองกลุ่มไปเลยกลุ่มหนึ่งสองเข็มเต็มกลุ่มหนึ่งได้เข็มครึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูตอนท้ายว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่า ได้น้อยกว่าประสิทธิภาพกลับดีกว่านะฮะคือไม่ได้หมายความว่ายิ่งได้เยอะการรักษาหรือว่ายาจะแรงกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับปริมาณที่เหมาะสมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฉีดเท่าไหร่ถึงจะพอดีก็นี่แหละฮะ แทนที่จะเป็นสองเข็มเข็มครึ่งดีกว่าด้วยซ้ำนะครับหลังจากนี้ครับทางบริษัทนะครับก็เลยพยายามนะฮะที่จะเสนอข้อดีของเรื่องวัคซีนตรงนี้ อย่างเช่นผู้บริหารครับก็บอกว่าการใช้แค่เข็มครึ่งก็หมายความว่า ก็จะมีตัววัคซีนเนี่ยสามารถเก็บนะฮะจากคนหนึ่งใช่ไหมฮะต้องฉีดสองเข็มก็จะเหลืออยู่ครึ่งเข็ม ที่ใช้ในแต่ละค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 น ก็บวกกันไปสิฮะ สองโดสนะครับสองเข็ม คนหนึ่งจะเหลือครึ่งเข็มเพราะว่าใช้แค่เข็มครึ่ง บวกไปสามคนก็จะได้มา หนึ่งเข็มครึ่ง นะครับเอาไปฉีดได้อีกหนึ่งคน คืออธิบายก็คือว่า จำนวนที่สั่งซื้อมาเนี่ยจำนวนโดส ก็จะสามารถกระจายไปให้กับคนได้มากขึ้น อย่างกรณีที่บอกไปเกี่ยวกับประเทศไทยใช่ไหมครับกระทรวงสาธารณสุขนั้น ได้สั่งซื้อไปยี่สิบหกล้านโดสตอนแรกบอกว่าใช้ได้กับสิบสองล้านคนแต่ว่าถ้าเกิดใช้แค่เข็มครึ่งเนี่ย นะครับก็จะใช้นะกับประชาชนได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ใช้น้อยกว่าที่คาดอันนี้เป็นการพยายามพลิกประเด็นนะครับของทางบริษัท แอสตราเซเนกา ไม่ให้คนตกใจกับตัวเลขนะฮะประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปน้อยกว่าของไฟเซอร์แล้วก็ของโมเดอร์นานะครับเหตุผลนะฮะว่าทำไมหลอดครึ่งถึงดีกว่าสองหลอดคำอธิบายก็อาจจะยังไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมมีการทดสอบมากกว่านี้แต่เบื้องต้นนะครับบางคนเขาก็มองว่าเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะ เอ่อเกิดทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีการนะฮะ reject หรือว่าปฏิเสธไม่ยอมรับตัววัคซีน ถ้าฉีดน้อยๆก่อนเนี่ยนะอาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายสามารถยอมรับวัคซีนเข้ามาได้ดีขึ้น หรืออีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าการฉีดครึ่งเข็มก่อน แล้วก็หนึ่งเข็มที่หลัง จะเหมือนกับการติดเชื้อจริงๆมากกว่าร่างกายอาจจะสามารถพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันมาตอบสนองเนี่ยได้ดีกว่าที่จะฉีดหนึ่งเข็มเต็มๆตั้งแต่แรกอันนี้คือคำอธิบายเบื้องต้นนะครับตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขามองในตอนนี้นะครับนอกจากนี้นะฮะนอกจากประเด็นของการทดสอบนะครับหรือว่าตัวประสิทธิภาพแล้ว วัคซีนของออกซฟอร์ดกับ แอสตราเซเนกา ก็ยังมีข้อดีอื่นๆอีกเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนที่ถูกกว่า การกระจายวัคซีนนะครับไปยังพื้นที่ชนบทห่างไกลไปยังประเทศที่มีรายได้น้อยทั่วโลกก็จะง่ายกว่าแล้วการผลิตก็มีการผลิตทีเดียวเป็นปริมาณมากทั่วโลกนะครับก็สามารถกระจายไปได้ทั่วโลกอย่างรวดเร็วดีไม่ดีวัคซีนของออกซฟอร์ดนี้จะกลายเป็นวัคซีนหลักที่คนทั่วโลกใช้มากกว่าวัคซีนของไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาด้วยซ้ำ เรามาดูข้อดีของวัคซีนทีละข้อนะฮะมาดูเรื่องของราคากันก่อน ถ้าไปเทียบราคานะฮะ วัคซีนของออกซฟอร์ดนั้น ถูกกว่าวัคซีนของไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาเป็นสิบเท่าเลยนะฮะ ของไฟเซอร์เนี่ยวัคซีนจะอยู่ที่ประมาณโดสหนึ่งประมาณหกร้อยบาทนะฮะฉีดคนหนึ่งสองโดสก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทในขณะที่โมเดอร์นาโดสหนึ่งอยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ฉีดสองโดสก็ หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไปแล้วนะฮะในขณะที่ของออกซฟอร์ดกับ แอสตราเซเนกานั้นทางผู้ผลิตนะครับเขามีการให้คำมั่นสัญญาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่หากำไรกับเรื่องนี้แต่จะพยายามขายในราคาที่ใกล้เคียงกับต้นทุนมากที่สุดราคาวัคซีนของออกซฟอร์ดก็เลยอยู่แค่เท่านี้เองครับแค่สองดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ สองจุดห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งโดสหนึ่งคนสมมุติว่าเป็นสองโดสไปก่อนก็ประมาณสัก ห้าดอลลาร์นะฮะหรือคิดเป็น ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเทียบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ฮะถูกกว่ากันเป็นสิบเท่าก็ถือว่าประเทศไทยเองคิดถูกแล้วนะฮะที่ไปนะฮะ สั่งซื้อนะครับวัคซีนของออกซฟอร์ดแทนที่จะเป็นของบริษัทอื่นนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลไทยเองก็มีข่าวเหมือนกันว่าได้มีการเรียกตัวแทนนะครับของบริษัทเอ่ออย่างไฟเซอร์เนี่ยเข้าพบด้วยนะครับ ในกรณีของการขนส่งครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของวัคซีนของออกซฟอร์ดนะฮะก็คือการเก็บรักษาครับ การเก็บรักษาเนี่ยอย่างของไฟเซอร์นะฮะต้องเก็บเอาไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิแบบติดลบต่ำสุดๆเลยครับลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสในขณะที่ของโมเดอร์นาครับต้องเก็บเอาไว้ที่อุณหภูมินะครับประมาณติดลบยี่สิบองศา ตู้เย็นปกติตามบ้านเรือนทั่วไปไม่สามารถเก็บได้ต้องใช้นะฮะห้องเก็บที่มีการควบคุมอุณหภูมิดีๆเลยไม่งั้นวัคซีนเนี่ยเสียไม่มีประโยชน์ไปเลยนะฮะแต่ปรากฏว่า วัคซีนของ ออกซฟอร์ดเนี่ยนะฮะ สามารถเก็บไว้ได้ที่อุณหภูมิตู้เย็นทั่วไปเลยครับบ้านใครก็มีคืออุณหภูมิที่อยู่แค่ระหว่าง สองถึงแปด องศาเซลเซียสเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นครับ การเก็บแบบง่ายๆเก็บในตู้เย็นที่ไหนก็ได้เท่ากับว่าการกระจายวัคซีนไปยังพื้นที่ชนบทห่างไกลก็จะเก็บรักษาง่ายขึ้นแล้วก็จะเข้าถึงประชาชนคนหมู่มากได้มากขึ้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอย่างที่เกริ่นไปคือเรื่องการผลิตครับการผลิตต่างๆที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะก็คือ ทางประเทศอังกฤษเองนะฮะที่เป็นนะฮะที่ตั้งของบริษัท แอสตราเซเนกา แล้วก็มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดด้วย ได้มีการสั่งซื้อล่วงหน้านะครับหนึ่งร้อยล้านโดสคือพอสำหรับประชากรของอังกฤษเนี่ยเกินครึ่งประเทศอังกฤษมีประชากรนะครับหกสิบเจ็ดล้านคนอันนี้อังกฤษสั่งไปหนึ่งร้อยล้านไทยสั่งไปยี่สิบหกล้านนะครับทาง แอสตราเซเนกา ก็บอกว่าภายในสิ้นปีนี้ จะสามารถผลิตได้อย่างน้อยๆสองร้อยล้านโดสเร็วมากนะฮะ เร็วขนาดไหนก็ไปเทียบกับของไฟเซอร์ ไฟเซอร์เนี่ยภายในสิ้นปีนี้เขาบอกว่าจะผลิตได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านโดสเท่านั้นเองคือของออกซฟอร์ดนะครับสามารถผลิตได้มากกว่าไฟเซอร์ประมาณเกือบเกือบสี่เท่าในขณะที่ช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะครับภายในเดือนมีนาคมปีหน้า ทาง แอสตราเซเนกา บอกว่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้ถึงเจ็ดร้อยล้านโดสแล้วก็กระจายไปยังประเทศต่างๆที่ต้องการทั่วทุกมุมโลกนะครับเท่ากับว่าถ้ารวมจำนวนที่ แอสตราเซเนกา ผลิตได้ภายในสิ้นปีนี้รวมกับสามเดือนแรกของปีหน้า ก็ปาไปเกือบ หนึ่งพัน ล้านโดสแล้วนะฮะถือว่าเอ่อผลิตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กระจายได้เป็นวงกว้างได้ดีจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามครับใช่ว่าจะมีแต่คนชื่นชมวัคซีนของ เอ่อออกซฟอร์ดเสมอไปนะครับมีบางคนก็ยังมีข้อกังขามีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันอย่างเช่น ในแง่ของความปลอดภัยนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะครับก็มีกรณีที่ทำให้ต้องระงับการทดสอบไปทั่วโลกนะก็คือการที่มีอาสาสมัครคนหนึ่งในประเทศอังกฤษนะครับเธอมีอาการเหมือนกับติดเชื้อไขสันหลังอักเสบนะฮะแล้วก็ทำให้การทดสอบเนี่ยระงับไปนะฮะอย่างสหรัฐอเมริกานี่หยุดทดสอบไปเป็นเดือนนะครับก็เลยมีคำถามว่าสรุปแล้ววัคซีนมีความปลอดภัยขนาดไหนนะฮะแต่ว่าทางผู้วิจัยนะครับก็ยืนยันนะฮะว่า ตลอดการทดสอบไม่มีใครที่มีผลข้างเคียงร้ายแรงนะครับแล้วก็ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะนอนห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยไม่มีเลยนะฮะกรณีที่นะมีหนึ่งในอาสาสมัครเนี่ยไปเป็นไขสันหลังอักเสบนั้นก็มีการพิสูจน์ทราบแล้วนะครับว่าหญิงคนนั้นไม่ได้ได้วัคซีนของจริง แต่ว่าเป็นการได้วัคซีนที่เป็นตัวหลอกนะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะคนที่ได้วัคซีนจริงๆยืนยันว่าไม่มีผลข้างเคียงเลยแม้แต่คนเดียวนะครับแต่ก็คงมีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนนะฮะกลุ่มที่นำมาในการศึกษาตรงนี้นะบอกว่ายังคงมีจำนวนน้อยไปหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะคนที่ ได้วัคซีนนะครับแบบเข็มครึ่งนะที่บอกว่ามีประสิทธิภาพสูงๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ได้ครึ่งเข็มก่อนแล้วก็หนึ่งเข็มทีหลังเพราะว่าจากการติดเชื้อนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน ที่จาก สองหมื่น กว่าคนที่มีการ ทดสอบอาสาสมัครไปเนี่ยนะฮะในกรณีการติดเชื้อที่ท้ายที่สุดเกิดขึ้นคนที่นะฮะได้วัคซีน แบบเข็มครึ่งจริงๆเนี่ยมีเท่าไหร่ ในการทดสอบนี้ก็ยังไม่ได้บอกนะฮะบอกแค่ มีคนแค่ประมาณสักสามสิบคนที่ได้วัคซีนแล้วก็ติดเชื้อในท้ายที่สุดแต่ไม่ได้มีการแจกแจงรายละเอียดไปมากกว่านั้นว่าคนที่ได้วัคซีนแล้วติดเชื้อเป็นคนที่ได้เข็มครึ่งเท่าไหร่เป็นคนที่ได้สองเข็มเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นต้องย้ำกับท่านผู้ฟังครับว่าทั้งหมดที่เล่าไปนี้เป็นแค่ผลการทดสอบเบื้องต้นเท่านั้นตอนนี้การทดสอบในเฟสที่สามกำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศนะฮะของสำหรับอ็อกซ์ฟอร์ดนะฮะนอกจากข้อมูลที่เอามาเล่าไปเป็นข้อมูลเฉพาะในอังกฤษกับในบราซิลแล้วตอนนี้ที่ประเทศอื่นเขาก็มีการทดสอบอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐที่ญี่ปุ่นรัสเซียแอฟริกาใต้เคนยาแล้วก็หลายประเทศเลยในภูมิภาคอเมริกากลางและอเมริกาใต้และหลังจากนี้ก็ยังจะมีการทดสอบอีกหลายประเทศเลยทั้งในทวีปยุโรปแล้วก็ในทวีปเอเชียด้วย แต่เบื้องต้นครับทาง แอสตราเซเนกา กับ ออกซ์ฟอร์ด ก็เตรียมที่จะขออนุมัตินะครับจากทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ แล้วขอให้มีการอนุญาตให้ใช้ได้ฉุกเฉินเพื่อที่จะมีการส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาจะได้เอาวัคซีนไปใช้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับในระหว่างนี้ขณะเดียวกันทางผู้ผลิตก็คือ แอสตราเซเนกา ก็พยายามย้ำนะฮะ ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันในบรรดาสามเจ้านี้ไม่ว่าจะไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือ แอสตราเซเนกา ก็ตามสามเจ้านี้นะฮะควรที่จะพัฒนาวัคซีนแล้วก็กระจายวัคซีนของตัวเองต่อไปไม่ต้องมาแข่งกันเองเพราะว่า ยิ่งมีวัคซีนมากโลกก็จะยิ่งฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ว่าสุดท้ายจะต้องเหลือแค่วัคซีนตัวใดตัวหนึ่งมีหลายตัวก็ดีครับจะได้มีตัวเลือกแล้วสุดท้ายถ้าเกิดปัญหากับตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา ก็จะได้มีตัวเลือกอื่นๆให้เลือกอีกมากมายหลายตัวนะครับ ทางนักวิจัยนะฮะเขาก็พูดเอาไว้น่าสนใจครับท่านผู้ฟังบอกว่า คือวัคซีนเนี่ย นะถ้าเกิดไปจำกัดไปกระจุกอยู่เฉพาะบางประเทศนะอยู่เฉพาะประเทศที่มีฐานะร่ำรวยแล้วปล่อยให้ประเทศที่เขายากจนเนี่ยเขาไม่มีวัคซีนใช้อันนี้ปัญหามันจะยังแก้ไม่ตรงจุดเพราะว่าถ้าเกิดในโลกใบนี้ บางประเทศ ไม่มีคนติดเชื้อแต่อีกบางประเทศเนี่ยยังคงมีคนติดเชื้อมากมายเต็มไปหมด สุดท้าย นะครับถ้าเกิดมีการเปิดประเทศหรือว่าเดินทางกันได้ สุดท้ายแล้วการติดเชื้อมันก็ยังไม่หายไปไหนแล้วพร้อมที่จะกลับมาระบาดระลอกใหม่ได้เสมอ การที่มีวัคซีนคนทั้งโลกต้องได้คนทั้งโลกต้องมีภูมิคุ้มกันพร้อมๆกันโลกถึงจะปลอดภัยทุกคนถึงจะปลอดภัยจริงๆแล้วยิ่งมีวัคซีนมากหลายชนิดหลายตัวก็ยิ่งดีนี่นะฮะอันนี้ก็คือการออกมายืนยันของบรรดานักวิจัยแล้วก็ผู้ผลิตวัคซีนของอ็อกซ์ฟอร์ดล่าสุดนะครับขณะเดียวกันครับพูดถึงวัคซีนแล้ว ล่าสุดทาง ดับเบิลยู เอช โอ นะครับก็คือทางผู้อำนวยการนะครับนะดรเทโดรส แอดนาฮอม เกเบรเยซุสเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดถึงโครงการที่เรียกว่า โควัค นะครับ ที่บรรดาหลายสิบประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยไปจับไม้จับมือกันไปลงขันร่วมทุนกันนะครับใครมีมากให้มากใครมีน้อยให้น้อยแล้วไปซื้อวัคซีนไปสั่งวัคซีนกันมาเป็นปริมาณมากๆเพื่อที่จะได้ต่อรองราคาถูกๆได้นะฮะแล้วไปช่วยเหลือประเทศที่เขายากจนด้วย ตอนนี้มีการระดมทุนกันได้แล้ว ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับคือในจำนวนนี้เนี่ยเยอรมนีให้เยอะเลยคือให้หกร้อยล้านดอลลาร์แต่กลายเป็นว่ายังไม่พอครับล่าสุดทางผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกก็บอกว่ายังต้องการอีก สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือเอ่อต้องนะฮะมากกว่านี้เกือบเกือบสองเท่านะครับสำหรับความพยายามในการกระจายวัคซีนให้ได้ทั่วโลกของโครงการความร่วมมือที่เรียกกันว่า โควัค นะครับ จะเห็นได้ว่าวัคซีนครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวเร่งนะฮะในการเปิดประเทศในการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจถ้าวัคซีนมีกระจายไปทั่วโลกเมื่อไหร่เร็วเท่าไหร่ประเทศต่างๆทั่วโลกก็จะยิ่งฟื้นตัวได้เร็วเท่านั้น อย่างกรณีล่าสุดนะครับที่นะผู้บริหารของสายการบินแควนตัสของออสเตรเลียสายการบินประจำชาติเนี่ยพูดเอาไว้น่าสนใจ บอกว่าถ้ามีวัคซีนแล้วเดี๋ยวในอนาคตจะมีข้อเงื่อนไขแบบนี้เลยนะครับใครที่เป็นคนต่างชาติจะเดินทางเข้าออกออสเตรเลียจะต้องมีใบเพื่อยืนยันแสดงตัวให้ชัดเจนก่อนเลยว่า ได้มีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วใครไม่ฉีดวัคซีนจะเดินทางเข้าออสเตรเลียไม่ได้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่น่าจะกลายเป็น New Normal ได้เลยนะครับที่ในอนาคตถ้า คุณต้องการจะเดินทางไปยังต่างประเทศไม่ว่าที่ไหน ตอนนี้แค่ตรวจหาเชื้ออย่างเดียวไม่พอต้องฉีดวัคซีนด้วยเท่านั้นนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้วันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันที่เดิมครับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ส่วนเช้าวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เปิดพื้นที่การเรียนรู้แบบตลาดวิชา ตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทั้งปรีดีกรี ปริญญาตรี และปริญญาใบที่สอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ หรือสมัครออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนที่ราม